สวัสดีค่ะสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริการให้คำปรึกษากฎหมายแรงงานแก่นายจ้างลูกจ้างและประชาชนทั่วไปรวม สิบเก้า ครั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย ลูกจ้างยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานจำนวน ยี่สิบสาม รายสิทธิประโยชน์ที่ยื่นรวมเป็นเงินจำนวน สามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด บาท พนักงานตรวจแรงงานได้ติดตามคำร้องลูกจ้างและเสร็จจำนวน ยี่สิบห้า รายสิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับรวมเป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพรัตน์ พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้นางสาวขวัญฤทัยใจยอดนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาววิมลสิริสุทธิปิยโรจน์นักวิชาการแรงงาน ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันปิยมหาราชประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีณบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์หน้าอาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพรัตน์ พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเจรจาโดยมีนายจตุพรกมลพันทิพย์เป็นประธานในการเจรจาระหว่างผู้แทนลูกจ้างและผู้แทนนายจ้างกรณีบริษัทริกิกาเมนต์จำกัดเลขที่ตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าทับสามสิบ หมู่ที่ สี่ นิคมอุตสาหกรรมราชบุรี ตำบลเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีได้ปิดกิจการและเลิกจ้างลูกจ้างกระทันหันเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยไม่จ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าและค่าชดเชยให้กับลูกจ้างจำนวน สองร้อยแปดสิบเจ็ด คน ผลการเจรจาสามารถตกลงกันได้ดังนี้ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าแบ่งจ่ายเป็นสองงวดงวดแรกลูกจ้างรายวันจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกจ้างรายเดือนจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจ่ายให้วันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าที่เหลือจ่ายให้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกส่วนค่าชดเชยบริษัทแบ่งจ่ายเป็น สาม งวด งวดแรกจ่ายวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ งวดที่สองจ่ายวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และงวดสุดท้ายจ่ายวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพรัตน์ พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีและนางสาวอมรรัตน์ ปรกแก้วนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษเข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ สิบ เพื่อพิจารณานำเสนอแผนงานโครงการในการขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมอบนโยบายแนวทางในการปฏิบัติงานแก่ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานผ่านระบบทางไกลสื่ออิเล็กทรอนิกส์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี โดยมีนางโสภาเกียรตินิริชาผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพรัตน์ พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้นายภาคภูมิเติมอารมณ์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการบูรณาการภาคีเครือข่ายด้านการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมภายใต้พระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีดอกเตอร์พันธ์ อันติมานนท์นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญเป็นประธานการประชุมณโรงแรมณเวลาจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพรัตน์ พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้นางสาวอมรรัตน์ ปรกแก้วนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดราชบุรีครั้งที่หนึ่งเพื่อติดตามผลการดำเนินงานการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดราชบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานการประชุมณห้องประชุมลำภาชีชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดราชบุรี
การและคุ้มครองแรงงานของประชาชน หน่วยงานกสรมีอุดมการณ์ยึดมั่นคุณธรรม ยกระดับคุณภาพแรงงานให้พี่น้องแรงงานได้มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ห่วงใยแรงงานทุกคน